รายการจากช่องอนุรักษ์ทีวีต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Anurak News ครับพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลา 18:30 น.เป็นต้นไปครับสำหรับรายการ Anurak News ในวันนี้ครับเปิดมิตินะครับมุมมองในเรื่องราวของความเป็นกฎหมายสากลนะครับที่พูดคุยกันในเรื่องราวของสิทธิมนุษยชนนะครับและความเป็นมนุษยธรรมนะครับจากกรณีของการออกมาให้ความเห็นนะครับของสมาชิกวุฒิสภาคุณสวนะครับอังคณานีละไพจิตรนะครับซึ่งต้องบอกว่ามีประเด็นปัญหากับอินฟลูเอนเซอร์นะครับสายการช่วยเหลือชื่อดังนะครับคุณกันจอมพลังนะครับซึ่งมีมูลนิธิเป็นของตัวเองด้วยในการที่จะดำเนินการนะครับเรื่องของการช่วยเหลือในบริเวณชายแดนนะครับติดกับกัมพูชานะครับซึ่งกรณีข้อพิพาทที่เป็นประเด็นอยู่นะครับอยู่ที่บ้านหนองจานนะครับซึ่งบ้านหนองจานเนี่ยทางตัวแทนของประเทศไทยนะครับจะดำเนินการให้พี่น้องชาวกัมพูชาที่อยู่ในดินแดนของประเทศไทยเนี่ยออกจากพื้นที่ไปให้ได้นะครับเดี๋ยวไปดูประเด็นความขัดแย้งในวันนี้พร้อมๆกันครับเอาละครับให้ทีมงานขึ้นประเด็นนะครับข่าวแรกในวันนี้ครับเปิดพื้นที่เสียงต่างนะครับจากกรณีของการออกมาให้ความเห็นนะครับของสมาชิกวุฒิสภานะครับคุณอังคณานีละไพจิตรครับต้องเล่าความเดิมตอนที่แล้วแบบนี้ครับว่า คุณกันจอมพลังเนี่ยได้มีการใช้ยุทธวิธีนะครับในการปราบหรือว่าไล่นะครับคนกัมพูชาออกจากพื้นที่บ้านหนองจานโดยการใช้การเปิดหนังผี มีซาวเสียงผีเนี่ยเพื่อสร้างความน่ากลัวก่อกวนในการหลับในการนอนนะครับไม่ให้คนกัมพูชาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยได้ประเด็นมันมีอยู่แบบนี้ครับว่านักสิทธิมนุษยชนนะครับส่วนใหญ่มองว่าการกระทำแบบนี้ซึ่งต้องบอกกันเลยว่าเราจะไม่ไล่โดยใช้ความรุนแรงเราจะไม่ไล่นะครับโดยใช้วิธีการที่สากลไม่ยอมรับนะครับแต่กระบวนการเนี่ยนะครับก็มีนักสิทธิมนุษยชนนะครับให้ข้อเสนอแนะและก็แนวทางแบบนี้ว่าการทรมานทางด้านจิตใจ มันผิดต่อหลักสากลเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมานำไปสู่การที่อินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับสวอังคณานีละไพจิตรว่าท่านไม่ได้ไปลงพื้นที่จริงท่านจะเข้าใจอะไร รวมไปจนกระทั่งถึงนะครับอดีตนักการเมืองหญิงท่านหนึ่งออกมาบอกว่าสวอังคณานีละไพจิตรเนี่ยดังเพราะสามีเธอหายเดี๋ยวจะมาดูประเด็นนี้ไปพร้อมๆกันว่าเกี่ยวอะไรกับความเป็นสิทธิมนุษยชนและเรื่องราวของมนุษยธรรมนะครับสองเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกันไม่ได้แยกออกจากกันนะครับเราต้องเรียกร้องสิทธิมนุษยชนให้มีความเป็นมนุษยธรรมให้เกิดขึ้นด้วยนี่คือประเด็นที่อยากจะพูดคุยกับพี่น้องในวันนี้นั่นเองนะครับเอาละครับไปที่ภาพถัดไปครับท่านผู้ชมครับ สำหรับภาพถัดมาครับจะอธิบายแนวทางนะครับในเรื่องราวของความเป็นสิทธิมนุษยชนนะครับให้กับพี่น้องได้เข้าใจครับว่าเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆครับในการเรียกร้องนะครับเรื่องของความเป็น สิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับดังนั้นเนี่ยสิทธิมนุษยชนถามว่าใครเป็นได้บ้างบอกเลยครับว่าทุกคนที่นั่งอยู่ที่หน้าจอที่ติดตามรายการอยู่ตอนนี้เป็นได้ทุกคนเลยครับความเป็นสิทธิมนุษยชนคือ1เรียกร้องสิทธิที่เราไม่เคยได้รับแล้วควรจะได้รับนะครับเช่นควรจะละหมาดได้ในสถานที่ที่ทำงานที่บางครั้งบางทีอาจจะไม่สามารถละหมาดได้ควรจะคลุมผ้าคลุมผมได้นะครับแม้ว่าในพื้นที่นั้นจะเป็นพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับใครจะออกกฎอะไรก็แล้วแต่ห้ามคลุมผ้าคลุมผมต้องเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองนะครับถ้าจะให้พูดง่ายๆครับว่าเรื่องของสิทธิมนุษยชนคือสารตั้งต้นในสิ่งที่เราควรจะได้รับนะครับโดยไม่ผิดกฎหมายผมต้องเน้นย้ำแบบนี้นะครับว่าโดยไม่ผิดกฎหมายถ้ากฎหมายบางอย่างบางอันมันอาจจะเป็นกฎหมายที่นำไปสู่การจำกัดซึ่งสิทธิเสรีภาพนั่นแหละเราสามารถที่จะให้ข้อเสนอแนะเหล่านี้ได้เน้นย้ำกับพี่น้องขีดเส้นใต้ตัวใหญ่ๆเลยครับว่าการเรียกร้องในเรื่องราวของสิทธิเสรีภาพของเราจะต้องอยู่บนความสงบนะครับอยู่บนความสงบนะครับไม่ใช่เรียกร้องสิทธิเสรีภาพแต่ใช้ความรุนแรงในการเรียกร้องเรื่องของสิทธิเสรีภาพนะครับเรื่องของความเป็นสิทธิมนุษยชนนะครับยกตัวอย่างเหตุการณ์ในการเรียกร้องนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในการเรียกร้องที่มีความสำคัญมากๆครับปี 2535 ถึง 2536 ครับมีการอดอาหารของผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้หยุดงานนะครับเนื่องจากเหตุการณ์การคลอดหลังคลอดผู้หญิงควรจะได้หยุดงานจึงนำไปสู่การออกกฎหมายการหยุดงาน 90 วันของผู้หญิงนะครับอีกประเด็นหนึ่งครับในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับปี 2556 นะครับมีการจะใช้ Single Gateway ในการควบคุมดูแลสื่อโซเชียลมีเดียนะครับหรือโลกออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับก็มีนักนะครับสิทธิมนุษยชนเนี่ยออกมาเรียกร้องนะครับว่าการใช้ Single Gateway อาจจะไม่ได้สร้างความปลอดภัยสำหรับผู้คนที่ใช้สื่อโซเชียลมีเดียอีกต่อไป นะครับนำไปสู่การละเมิดนะครับความเป็นส่วนตัวในทุกๆเรื่องราวนะครับผ่านแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันต่างๆก็เลยมีการยกเลิกกันไปนะครับหรือล่าสุดครับพัฒนาไปสู่พระราชบัญญัติกฎหมายนะครับ อากาศสะอาดนะครับและพระราชบัญญัติกลุ่มชาติพันธุ์ต่างก็มาจากสิทธิขั้นพื้นฐานที่ควรจะได้รับนะครับเช่นกลุ่มชาติพันธุ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะรักษาพยาบาลแบบคนอื่นๆเพราะไม่มีบัตรประชาชนเป็นชนเผ่าไงเป็นบุคคลที่ไม่สามารถสืบทราบได้ว่าเป็นคนไทยจริงไหมนะครับเพราะอยู่ตามแนวชายขอบหรือนะครับสิทธิขั้นพื้นฐานที่ควรจะได้รับอีกประการหนึ่งเลยก็คืออากาศที่สะอาดคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ควรจะได้รับยุค PM 2.5 เป็นหนึ่งในยุคที่เรียกได้ว่านะครับเราควรจะแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังมีนักสิทธิมนุษยชนออกมาบอกว่าอากาศนะครับที่สะอาดคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ควรจะได้รับมันจึงมีการพัฒนากลายเป็นพระราชบัญญัติอากาศสะอาดนะครับนี่คือหน้าที่ของความเป็นสิทธิมนุษยชนที่ทำให้เราได้เห็นนะครับไปที่สไลด์ถัดไปครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเรื่องราวของสิทธิมนุษยชนนะครับที่วันนี้นะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับคือมีทั้งหมด5ด้านด้วยกันนะครับในแต่ละด้านของสิทธิมนุษยชนประกอบไปด้วย1ครับสิทธิความเป็นพลเมืองของรัฐนะครับจะต้องปฏิบัติตัวให้อยู่ภายใต้ของกฎหมายโดยไม่ละเมิดนะครับกฎหมายหรือสิทธิเสรีภาพของคนอื่นนะครับสิทธิทางเศรษฐกิจในเรื่องราวของการประกอบอาชีพนะครับสิทธิทางสังคมเป็นเรื่องของการนับถือศาสนาไม่ดูหมิ่นศาสนาการสร้างศาสนสถานนะครับบทบาทหน้าที่การศึกษานะครับสิทธิทางวัฒนธรรมนะครับเรื่องราวของประเพณีชนเผ่าของเราเนี่ยมีประเพณีมีวัฒนธรรมอะไรมีขนบธรรมเนียมอะไรเราสามารถปฏิบัติได้ที่ไม่ขัดต่อหลักกฎหมายนะครับและสิทธิทางการเมืองขั้นพื้นฐานนะครับเรื่องของการเลือกตั้งความเป็นพลเมืองก็สามารถที่จะใช้ในการใช้หนึ่งเสียงในการ ออกนโยบายนะครับเสนอนโยบายต่างๆในความเป็นพลเมืองของประเทศได้นะครับไปดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับที่สไลด์ถัดไปครับ นอกจากเรื่องราวของความเป็นสิทธิมนุษยชนครับมารู้จักความเป็นมนุษยธรรมกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับความเป็นมนุษยธรรมนะครับหรือสัญลักษณ์ความเป็นมนุษยธรรมครับผมอยากจะให้ไปดูที่นะครับองค์กรองค์กรหนึ่งครับเราเรียกว่าสภากาชาดนะครับไปที่สไลด์ถัดไปนะครับสำหรับสภากาชาดเนี่ยเป็นหนึ่งใน องค์กรที่พูดคุยถึงเรื่องราวของความเป็นมนุษยธรรมนะครับผ่านอนุสัญญาที่ชื่อว่าเจนีวานะครับความเป็นมนุษยธรรมหมายถึงนะครับการที่เราไม่แบ่งแยกนะครับเรื่องของเชื้อชาติศาสนานะครับแม้แต่นะครับตราสัญลักษณ์นะครับของสภากาชาดเองยังพยายามที่จะให้เห็นถึงความสำคัญของการเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็สร้างความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาและกลุ่มชาติพันธุ์นะครับดังนั้นความเป็นมนุษยธรรมนะครับคือไม่ว่ามนุษย์คนไหนนะครับจะ ป่วย เจ็บป่วยโดนสงครามเป็นศัตรูกับเราเมื่อเขายอมแพ้แล้วยอมจำนนแล้วเราต้องรักษาให้เขานี่คือความเป็นมนุษยธรรมมันคือสิ่งที่เป็นยิ่งกว่าสิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์จะได้รับนะครับไปดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องราวของดราม่านะครับที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของการเรียกร้องความเป็นสิทธิมนุษยชนนะครับซึ่งดราม่านั้นเนี่ยนะครับนำไปสู่การที่ ทำให้ท่านสมาชิกวุฒิสภาคุณอังคณานิลภัยจิตเนี่ยนะครับไม่ได้รับความปลอดภัยนำไปสู่การที่ออกมาแสดงความเห็นแล้วนะครับหลายคนเรียกร้องสิทธิในเรื่องราวของความรักชาตินะครับแต่ปรากฏว่านะครับมีการรักชาติจนนำไปสู่การที่จะทำร้ายนะครับการนำไปสู่การ ข่มขู่ทางจิตใจทำร้ายทางจิตใจผ่านคอมเมนต์นะครับหรือสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับนี่เองจึงทำให้เราได้เห็นนะครับว่าข่าวการรับการดูแลความปลอดภัยการเอาผิดนะครับหรือหมิ่นประมาทคุณสวอังคณาเนี่ยเป็นหนึ่งในข่าวที่เราเห็นกันอย่างชัดเจนเลยครับว่าประเทศของเรานั้นนะครับเป็นหนึ่งในประเทศที่เรียกได้ว่ามีนักสิทธิมนุษยชนเนี่ยออกมาให้ความเห็นในเรื่องนี้มากมายเลยนะครับแล้วนักสิทธิมนุษยชนส่วนใหญ่นะครับก็ออกมาให้นำเสนอให้แนวทางนะครับในการที่จะ ให้ชาวบ้านจากบ้านหนองจานเนี่ยที่เป็นชาวบ้านกัมพูชาเนี่ยนะครับออกจากพื้นที่เช่นเดียวกันแต่ด้วยกับวิธีที่ปลอดภัยวิธีที่ไม่ผิดนะครับไม่ทำร้ายทั้งร่างกายจิตใจนะครับและอื่นๆนะครับการทำร้ายจิตใจคือการสร้างความกลัวสร้างบาดแผลในหัวใจนะครับคุณไม่รู้หรอกครับว่าเสียงผีที่คุณเปิดเนี่ยใครจะกลัวบ้างนะครับแต่ถ้าเป้าหมายเนี่ยมันเป็นเป้าหมายของยุทธวิธีหนึ่งนะครับซึ่งก็มีการแสดงความเห็นในเรื่องราวของการที่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยอาจจะเห็นด้วยกับเหตุการณ์นี้นะครับก็เลยนำไปสู่การเรียกร้องนะครับให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้ซึ่งตอนนี้ก็มีการหยุดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ปรากฏว่า หลายคนเนี่ยก็เรียกร้องว่าสิ่งที่สมาชิกวุฒิสภาพูดนะครับมันไม่ได้ช่วยส่งเสริมหรือไม่ช่วยในเรื่องราวของการแก้ปัญหาให้กับพื้นที่ของบ้านหนองจานนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้มันเป็นคนละมุมนะในมุมมองในการปฏิบัตินะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยครับว่าคนในพื้นที่เองก็อยากจะปฏิบัติภารกิจให้แล้วเสร็จสำหรับการที่จะให้คนกัมพูชาจะผลักดันชาวกัมพูชาเนี่ยให้กลับบ้านไปกับประเทศไปนะครับแต่มุมมองเนี่ยเป็นมุมมองที่สมาชิกวุฒิสภามองในฐานะนักสิทธิมนุษยชนที่ให้ความเป็นธรรมความเป็นมนุษยธรรมเนี่ยกับมนุษย์นะครับไม่ว่าจะชาติไหนกลุ่มชาติพันธุ์ใดนะครับและที่สำคัญที่สุดครับอดีตสมาชิก ท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับคุณอังคณานิรภัยจิตเนี่ยก็เกิดจากกรณีของการเรียกร้องที่สามีเนี่ยถูกอุ้มหายจนนำไปสู่การออกกฎหมายการปฏิบัติตัวนะครับต่อผู้กระทำความผิดในรูปแบบที่เรียกได้ว่ามีหลักฐานในการดำเนินการในการจับกลุ่มนั่นเองนะครับนี่เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เราเห็นว่าความเป็นสิทธิมนุษยชนคือหนึ่งในสิ่งที่มีความสำคัญในการเรียกร้องกฎหมายในการเรียกร้องความเป็นมาตรฐานของการดำเนินชีวิตนะครับให้มีความยุติธรรมนั้นเกิดขึ้นในสังคมนะครับสำหรับเรื่องราวของความเป็นอิสลามสำหรับเราในฐานะผู้ศรัทธานั่นคือการที่เราจะไม่ต้องไปละเมิดผู้อื่น ไม่ตัดสินแทน และที่สำคัญที่สุดนะครับเราเองจะต้องเห็นอกเห็นใจให้ได้มากที่สุดเพราะเขาคือมนุษย์เขามีชีวิตมีลมหายใจนี่คือสิ่งที่อิสลามได้สอนและก็บอกกล่าวเอาไว้นะครับสำหรับเรื่องราวเหล่านี้นั่นเองนะครับเอาละครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะที่อยากจะเรียกร้องนะครับแล้วก็เชิญชวนพี่น้องผู้ศรัทธาให้ได้มารู้จักกับคำสองคำในวันนี้นะครับคำว่าสิทธิมนุษยชนและคำว่ามนุษยธรรมนะครับอาจจะดูไม่ต่างกันมากครับแต่ความเป็นจริงแล้วมนุษยธรรมนะครับคือการยอมรับในรูปแบบสากลส่วนสิทธิมนุษยชนคือเรื่องราวของการเรียกร้องในสิ่งที่ขาดหรือหายไปนะครับของบุคคลคนนั้นอาจจะเป็นสารตั้งต้นนำไปสู่การพัฒนากลายเป็นกฎหมายอาจเป็นสารตั้งต้นนำไปสู่การพัฒนาเป็นข้อตกลงบทบัญญัติต่างๆนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะพื้นที่ประเทศหรือมุมมองเท่านั้นนะครับเอาละครับพี่น้องครับใครที่ร่วมบริจาคนะครับในช่วงรายการ Anurak News นะครับพี่น้องโทรได้เลยครับเบอร์ของผม 061 393 0251 นะครับร่วมบริจาคนะครับในโครงการการเผยแพร่ศาสนาในช่วงสุดท้ายกันได้นะครับยาซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนคุณงามความดีทุกท่านเลยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกันคอมเมนต์นะครับทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับในคอมเมนต์ครับคุณเกรียงศักดิ์มณีโชติบอกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ครับแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้นะครับงานอนุรักษ์มรดกอิสลามนะครับเป็นงานช่วงเช้าถึงบ่ายใช่ไหมครับใช่ครับถูกต้องนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับงานค่ายนะครับเป็นงานปิดค่ายนะครับจะจัดขึ้นนะครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจนกระทั่งถึงบ่าย 3 โมงโดยประมาณนะครับก็เชิญชวนพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับมาร่วมงานนะครับที่อาคารใต้อาคารมัสยิดหลังนี้นะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับปิดค่ายของมูลนิธิอนุรักษ์มรดกอิสลามร่วมกันนะครับอยากให้ร่วมด้วยช่วยกันนะในการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็มาร่วมกิจกรรมนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนให้กับเยาวชนค่ายในช่วงของภาคฤดูฝนซึ่งเป็นช่วงปิดงานกันแล้วในตอนนี้นะครับ เอาละครับวันนี้ก็อย่าซากุมุลลอฮุค็อยรอนพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ Anurak News นะครับขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับให้พี่น้องมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับมีริสกีที่เพิ่มพูนทุกดุอาทุกอามันเป็นที่ตอบรับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ Anurak News คงต้องขอจากลาพี่น้องกันไปแต่เพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตเตาฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์